หนูไม่ได้ไปหาแล้วโบ
เหรอ
หนูก็ไม่ได้ไปหานะ
อ่ะอานานามันเจอใครไหมน่ะเดินไปดูน้องหน่อย
เจอ
เจอใคร
พี่เปิ้ล
อ๋อเขาปนอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่เจอใครก็วิ่งมา อันนา มีคนอยู่ด้วยไหมน่ะ
อยู่พี่เปิ้ลไงนั่งอยู่ตรงนั้นนะกระท่อม
อ๋อเหรอโอเค
อืม
มาเด
อืมหนู้
อทีนี้น่ะเราจะตำส้มตำกันข้าวหอมตำไหมไม่ทำให้ตำ
ไม่เอาหนูอยาก
หัดตำไหม
ไม่เอาหนูจะตำเอง
แล้วก็จะให้หนูตำเองนั่นละตำคนละโคก
หนูจะตำเองนะหนูจะตำให้แม่หนูไม่กิน
วาย เดี๋ยวก็จะ
เพราะเพราะหนูอยากจะแต่งตายอยู่แล้ว
ท้องจะแตกตายแล้วโอ้กินอิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
แค่ไปซื้อของยังเหนื่อยเลย
อย่าอย่าพูดต่ออย่าพูดต่ออย่าพูดต่อถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ อย่าพูดยืดยาวนะคะ เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าพูดยืดยาวนะคะ มามามาอย่าเอาหนามาโพกล้องไหมล่ะสิฟับ ว่าไอ้กับข้องบาดมือแล้วเนาะ สิบาดมือ เอาบ้างกอกแตกแล้วคงหินแน่น่ะ พี่น้องมากินส้มตำกัน <laughs> วันนี้เราจะโอ้ย โคกข่อยสิแตกบ้างอย่าฟ้าวบ่ได้ฟานบอกฮุงใส่อยู่
อืมหนูจะตำ
โอ้มีดมันก็คมดีอยู่นะเนี่ย
ตำ
<coughs> ไปซื้อข้าวปุ้นสองร้านกับบ่มีจักร้าน ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโน่นร้านตะเล่โน่นมีอยู่
พี่สกายบอกทำไมช่วงนี้ไม่มาเล่นด้วย
อ้าวเป็นเพราะอะไรล่ะ
ก็เพราะแม่
เอาก็บ่ได้ว่าได้ล่ะอยากไปก็ไปกินข้าวอิ่มจังไปแม่ลูก บ่ได้ว่าอยากไปเล่นหาอ้ายก็ไปเอาเอา
วันนี้หนูไม่อยากไปเล่นนะ
เอาเอาตามใส่
ใคร
เดี๋ยวแม่งโคกมันจะแตก อยากไปเล่นกับพี่เหรอ
ไม่
ตามใจสิเขาอยาก
อันนั้นแม่ไปเล่นกับพี่จ๋าไปเล่นกับอันนา
อ๋อแล้วแต่ตามใจอยากไปหาใครก็ไปไม่ได้ว่าเด้อปิดเทอมแหมพี่น้อง เขาก็เลยจะ เอ่อวิ่งไปบ้านนั้นบ้านนี้อยู่
จะไปเล่นขายของ
ขายของกับใครคะ
ขายของคนเดียว
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่หลังบ้าน
วิยุงกัด
ก็มีพัดลม
ยุงมาเป็นสามแสนแปด อยู่กับแม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยู่กับแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่จะพากินตำบักหุ่งยั่วๆกับ ไข่ต้มจ้ะ สับทีๆอย่างนี้เด้อพี่น้องนี่ถ้าใครอยากอยากจะกินมะละกอแบบ ชิ้นที่มันเอ่อเล็กๆฝอยๆเนาะเวลาตำมันจะเข้าเครื่องดีเด้อนี่ สงสัยมื้อนี้ก็สิได้บักขามเปียกกับอ่าบักนาวคือเก่า
จะ ตำส้มตำ
บ่ฮอดจ้าเทื่อบักเขือเทศ
เล่น จะตำส้มตำเล่นอยู่หลังบ้าน
โอ้สิไปเฮ็ดเอามาตำนี่ก็ได้ตัวลูกนี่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 
ไม่เอาหนูจะเอาที่ดินใส่
เอาขี้ดินก็เล่นตรงนี้ได้นี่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 แม่เปิดประตูอยู่ หนูเดินไปตักน้ำมาเลยลูกไป นี่เอามาตำตรงนี้เลยใกล้ๆแม่แอมนี่ตรงนั้นยุงมันเยอะค่ะคนสวย ตำบะฮุงมันสิตำบะฮุงกับพี่น้อง ตำมะละกอ ลองสับทีๆเนาะแต่เราอย่าสับลึกเด้อ สับวนไปวนมาก็จริงแต่อย่าสับเข้าไปลึกถ้าสับไปลึกแล้วมันจะ ซอยได้ตอนไม่น้อยตอนตอนใหญ่เนาะชิ้นใหญ่ ดูดิละมาตำโคกเอ็น อันนี้ให้ย่ายแล้วก็ไปละ จริงๆมันจะมีมีดปอกนะแต่เราไม่ชอบ ในความไม่ชอบใช้มีดปอก <coughs> อยู่กับพัดลมเมิดคืนเมิดวัน ออกกับพัดลมกับเป็นแอร์เฮ้ยจามชิวๆอยู่เจ็บคอไอจาม แต่ถ้าไม่มีพัดลมก็อยู่ไม่ได้นะพี่น้องมันจะมียุง เรานั่นแหละจะหงุดหงิดเอาน่ะถ้าไม่มีพัดลมน่ะ พูดถึงยุงมันก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าบ้านเรามันสูงโปร่งโล่ง ไม่ค่อยมีต้นไม้มาบดบังเนาะเราทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด ก็คือหลังบ้านแต่มันจะป่าเยอะหลังบ้านน่ะเราก็มาใช้ชีวิตอยู่หน้าบ้าน บ้านอีกข้างหลังน่ะมันจะยุงเยอะนะคะก็เลยเลี่ยงที่จะมาทำหน้าบ้าน ให้หลานมาเล่นอยู่หลังบ้าน เอามาให้หลานเดี๋ยวแม่สละโคกให้เดี๋ยวแม่ตำหุงแล้วก่อนมันมีสองโคกอยู่
มาแล้ว
โอ้เอาของไงมาก โอ้ยหลุดมือแตกซะเนาะปาดโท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  โอ้ย เจ้าสิเฮ็ดโคกข่อยแตกเด้อเจ้าจะเฮ็ดโคกข่อยแตกเด้อนางเด้อนั่งเอาซ้อนมานั่งซ้อนมา เจ้าจะเฮ็ดโคกข่อยแตกเด้ออีหล่ะ จะไปเรียนที่หน่อยดิเอาไปตามไปตาม เอา เอาไป
สัก
เอาสากด้วยเอาไป เอา
เดี๋ยวไปตักนะ
เออไปตั้งหน้ามานั่งต่ำอยู่หันละ ถ้ามันร้อนก็เอาขี้ดินน่ะเข้ามาเล่นในปูนเดี๋ยวแม่เก็บให้ทีหลัง นี่ผักกระจองอยู่เดี๋ยวเอาผักกระจองมากินน้ำตำบักหุ่งครับไข่ต้มหนูยังไม่กินไข่ต้มเหรอ ใส่ไปซื้อข้าวปุ้นมาได้ไข่ต้มพี่น้องมึง อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะสองสามร้านนี่บ่มีจักร้านได้ไข่ต้มมาเอ้าสั่นกับตำบักหุ่ง ไข่ต้มกับส้มตำมาเอา เมนูเด็ดไข่ต้มกับส้มตำก็แล้วกันเนาะวันนี้นะ สงสัยจะได้ตำใส่มะขามกับมะนาวอีกแล้วแหละเพราะว่า มะเขือเทศน่ะยังไปไม่ถึงร้านค้า ตอนเช้าเขาขายแปดโมงเขาก็เลิกแล้วเนาะแปดโมงเขาก็เลิกขายแล้วเราก็ ไม่ได้ออกไปข้างนอก เราก็นอนดูโทรทัศน์เฉยอยู่ปิดเทอมเนาะ พักผ่อนพาหลานนอนพักผ่อนแล้วก็ นั่นแหละเป็นหวัดเป็นเป็นหวัดเป็นไอแม่พี่น้องยังคือนอนบ่ได้เลยใส่วิธีนอนรอบเช้าเอา คือรอบดึกๆน่ะมันไอเนาะหกทุ่มตีหนึ่งน่ะไอไออยู่ซั่นล่ะ มานอนอีกทีนึงกับพุ่นละตีสองจังซี้ มันเลยแบบลุกเช้าบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ฝากหมู่ใส่บาตรให้อยู่ เพราะว่าสิไปจามไปไอใส่หลวงปู่ เนาะก็บ่ได้ไปวัดแต่ว่าก็ยายไปเจ้าของก็ ตักข้าวสารข้าวหยังไปให้เพิ่นใส่บาตรให้นำแหน่จั่งซี้ให้เพิ่น กินแล้วก็เพิ่นใส่บาตรให้นำเนาะฝากเพิ่นใส่บาตรให้นำ ก็สิไปเฮ็ดบุญอยู่บุญกฐินเนาะวันที่ อ่า สามวันที่สามวันที่ห้าก็จะมีอีกหนึ่งวัดเราก็จะไปทำบุญอยู่สองวัดอยู่ ก็จะ เอ่อ บูชานะคะ จองผ้าไตรเนาะพี่น้องต่อไปนี้ก็เป็นเทศกาลของการจองผ้าไตรเนาะนะคะ ก็ฝานบักหุ่งซะก่อนแล้วสิตำบักหุ่ง จริงๆตำมะละกอนี่เด้อพี่น้องค่ะผู้ใดมีฝีมือเนาะแม่ยังหอมเด้อ เฒ่าแม่นี่ ตำใส่อั่นบักขามแหมพี่น้องใบบักขามแหมยังแซ่บของเราแหม ตำใส่ใบบักขามของเรายังแซ่บแหมพี่น้อง อืม ตำใส่ใบมะขามยังอร่อยเลยนะเดี๋ยวจะให้ เราตำให้ดูสักวันหนึ่งเนาะ ใบบักขามอ่อนแหมแล้วตำแซ่บเสยแหม ใช้สูตรโบราณแหมพี่น้องเออก็แปลกดีเนาะ ขนาดตำใส่ ใบมะขามอ่อนนะคุณยายยังตำอร่อยเลยเด้อ ว่าสิบ่ตำหลายเด้ แต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเก็บใบผักบุ้งมาไว้ผัด ผัดผักบุ้งบ้างเอยแล้วก็ เอ่อ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนาะก็จะเป็นเมนูอาหารหลายๆอย่างแหละยามมื้อแลงเนาะ แต่ว่ายามเว็นก็กินกินส้มตำไปก่อนเนาะพี่น้องนะคะ ยามเว็นก็กินส้มตำนี่ล่ะแนวแซ่บ ของชาวอีสานเรายำบักหุ่งพี่น้อง สับมะละกอแล้วก็ตำส้มตำแล้วก็ไข่ต้ม ข้าวปุ้นบ่มีขนมจีนบ่มีให้ซื้อขนมจีนกับข้าวปุ้นกับไข่ต้ม แม่ค้าบอกว่าหมดมาสั่นสองร้านเลย ประมาณอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ ย่างไปก็ฮอดสองสามหลังนี่ล่ะ แต่ว่าเบิดทั้งซ้ายก็เบิดทั้งขวาก็เบิดร้านค้าอยู่ใกล้นี่ล่ะ เลยได้ไข่ต้มมา <coughs> ให้เพิ่นไปซื้อตามใจชอบเพิ่น เพิ่นอยากหยังก็ให้เพิ่นไปเลือกเอาเนาะ เอาแบบที่ที่เขาอยากกินเลยอะตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเขาอยากกินอะไรให้เขาซื้อเอาเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเขาก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา เขาอิ่มก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วก็กินขนมกินอะไรแล้วเขาก็เลยอิ่มเขาบอกว่าเขาอิ่มกินโอวัลตินไหมลูกเขาก็บอกว่าไม่เอาหนูอิ่มอยู่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็ ค่อยกินนมก็แล้วกันเนาะ เนี่ย ข้าวหุงกับไข่ดาวก็มีอยู่ในตู้ในอ่าหม้อหุงข้าวเนาะ เสียดายพี่น้องไอ้หอมต้องกินของเก่าให้เบิดก่อนเพราะว่า อุ่นไว้แล้วเนาะเดี๋ยวมันสิเสียหายเนาะแล้วมื้อแลงจะค่อยเสียบข้าวแล้วก็ แกงไก่ อ่ะค่อยเตรียมตัวแกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองก็แล้วกันเนาะถั่วแล้วก็มีเดี๋ยวจะตำใส่ถั่วด้วย ควายมาก็หลบนิดนึงให้ควายกินน้ำก่อน เออเล่นตรงนั้นแหละมันไม่ขึ้นมาบนปูนหรอกควายมันก็อยู่ตรงดินนั่นแหละ เพิ่นอยากตำนิดหน่อยคือยายเพิ่นอยากตำบักหุ่งคือยาย ตำบักหุ่งได้เดี๋ยวนี้หน่อยนั่น <laughs> ขายให้ตะงบได้เร็ว ขายตำบักหุ่ง
ไม่ได้ขายตำรวจ
ขายอะไรคะ จะขายอะไร
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งป้า ขายต้มยำกุ้ง ป้าทั่วป้าทั่วคือสิเก่งแท้ ขายต้มยำกุ้งเด้อมาซื้อของหอมเด้อพี่น้องเออตำบักหุ่งดีกว่าเราวันนี้ อ่ะแค่นี้เราก็พอตำแล้วแหละ วิธีตำบักหุ่งเราฝานมะละกอก็แล้วกัน
อันนี้เอาไป ใส่ได้ไหม
บ้า เยี่ยมซื้อมาบักหลายบาทนึงเด้อข่อยนั่นเจ้าสิไปตำบักหุ่งได้
อันนี้ล่ะ
เอามาของอีแม่เบิดล่ะคำแพง
ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวเอาทำท่าใส่ก็ได้ตัว เอาเปลือกไข่เนี่ยไปตำเนี่ยมาเอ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 านี่ไปนี่นี่นี่ เอาโคกมาสิฟ้าเชียงไฮ้มาเอาโคกมาสิฟ้าเชียงไฮ้เอาพี่น้อง ก็สิเอาอันบักฮุงไปตำเอาเด้อบาดที่นี้เฮาก็สิได้คลิปตำบักฮุงกับ ทอดต้มไข่เนาะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะตำบักฮุงเนาะพี่น้องมื้อนี้หมดหน่วยพอดีเลย